กีตาร์หมาแทะคืออะไรครับเนี่ย
พอดีผมมีหมาพันธุ์พิทบูลอยู่ตัวหนึ่งเขาไปแทะกีตาร์ลูกค้าอยู่
ในเมื่อมันร้าวมายาวขนาดเนี้ย
เขาเกิดอุบัติเหตุรถคว่ำเก็บสีให้มันเหมือนแค่นั้นเองสาย6ก็จะเป็นเบอร์ใหญ่ๆหน่อย
พี่กุ๊กกีตาร์หมาแทะนะครับทุกคน พี่กุ๊กครับกีตาร์หมาแทะคืออะไรครับเนี่ยชื่อมันแบบโอ้โหแปลกมากเลย
<laughs> ลูกค้าเอากีตาร์มาให้ซ่อม
อ่าฮะ
แล้วพอดีผมมีหมาพันธุ์พิทบูลอยู่ตัวหนึ่งตอนนั้นยังเล็กๆอยู่เข้าไปถึงในห้องมันได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะไรพอไปดูปุ๊บอ้าวเจ้าตัวนั้นเจ้าวัวเขาไปแทะกีตาร์ลูกค้าอยู่แต่บังเอิญโชคดีเป็นกีตาร์ที่เขาส่งมาทำเป็น
ครับ อืม
relic อยู่แล้วไม่ต้องเสียหายอะไรก็เลยเกิดไอเดียเอ๊ะตอนแรกจะเป็นกีตาร์ shop ธรรมดามันก็ซ้ำๆก็เลยนึกถึงเจ้าวัวตัวนี้แหละก็เลยนึกอ๋อเป็นกีตาร์หมาแทะแปลกดี
อาจจะทั่วๆไปใช่ไหม อ๋อ อ๋อก็คือตัวนี้เลยใช่ไหมครับพี่กุ๊ก
ใช่ครับใช่เลยเจ้าวัว
เพราะฉะนั้นก็ตัวนี้มีส่วนในการตั้งชื่อร้านด้วย
ใช่เลยครับโลโก้ร้านก็เป็นรูปเขาเลยรูปหมา
ก็เป็นกีตาร์หมาแทะ เพราะว่าเป็นชื่อที่แบบแปลกมากอะส่วนใหญ่ผมจะเจอนะกีตาร์
แปลก
service modify กีตาร์กีตาร์ shop
<laughs> กีตาร์ shop
อะไรอย่างนั้นหรือว่าเป็นชื่อคนแล้วก็กีตาร์
ใช่ครับ
shop กีตาร์ service
ใช่
อันนี้มากีตาร์หมาแทะเลย
มาแท้เลย
โอ้โหเปิดมากี่ปีแล้วครับพี่กุ๊ก
ถ้าเป็นร้านเนี่ย4 ปีถ้าทำส่วนตัวแล้วรวมๆก็เกือบ10 ปีแล้วครับ
เกือบ10 ปีอ๋อมีส่วนตัวด้วย
เกือบ10 ปี มีส่วนตัวรับเฉพาะพวกน้องๆที่ว่าในกลุ่มในวงพวกเนี้ย
ก็คืออยู่ที่หัวหินมาตลอดเลย
ตลอดเลยครับ
10 กว่าปีนะครับใครอยู่หัวหินนะครับนี่นะคะเจอกับพี่กุ๊กกีตาร์หมาแทะได้นะครับซ่อมครบวงจรเลยนะครับกีตาร์โปร่งกีตาร์ไฟฟ้าเมื่อกี้คุยกับพี่กุ๊กมีตัวนี้นะครับคอหักร้าวแบบเป็นแถบเลยนะครับทุกคนนี่นะฮะ
<laughs> คอหัก
อันนี้คือกำลังซ่อมใช่ไหมครับพี่กุ๊ก
ใช่ครับเก็บสีเก็บรายละเอียดให้เหมือนเดิมทุกอย่าง
อย่างนี้ผมถามนิดนึงมันมีความยากง่ายขนาดไหนครับอย่างร้าวมาขนาดนี้
ยากตอนเก็บสีให้เหมือนเดิมครับ
สี
สีต้องให้เหมือนตอนที่ว่าเนี่ยแบบเนี้ย
โอ้
เจ้าของจะเน้นให้สภาพเดิมมากที่สุด
อย่างนี้ถามนิดนึงครับในเมื่อมันร้าวมายาวขนาดนี้พอซ่อมกลับไปมันจะมีผลต่อเสียงอะไรมากน้อยแค่ไหน
อ๋อไม่มีครับปกติ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยครับปกติ
อันนี้ต้องเสริมไม้เสริมอะไรเพิ่มไหมครับหรือว่าไม่ต้องครับพี่กุ๊ก
ไม่ต้องครับระยะเวลาของมันของกาวอ่ะให้มันเซ็ตตัวให้เขาได้ที่ที่สุดเลยเก็บสีให้มันเหมือนแค่นั้นเอง
อืม อืมอืม อืมอย่างนี้ใช้เวลากี่วันครับลูกค้าต้องมาทิ้งไว้
ถ้าไม่เร่งก็ได้เรื่อยๆครับ2-3
ครับ
อาทิตย์
2-3 อาทิตย์ก็คือเนียนเลย
แต่ถ้าเร่งๆก็ประมาณอาทิตย์เดียวก็เคลียร์ให้จบครับผม
แต่ว่าถ้า2-3 อาทิตย์ผมว่ามันก็จะแนบสนิทดีกว่า
จะดีใช่ครับเพราะว่าระยะเวลาเซตตัวของสีอะไรเงี้ยมันจะโอเคแล้วเรามีโอกาสเช็คงานได้ด้วย
นะครับ ตัวนี้เป็น Epiphone นะครับก็เป็น Hollow Body อันนี้ลูกค้าเขาบอกเขาไปทำอะไรมาครับพี่กุ๊ก
เขาเอาไว้ในรถแล้วรถเขาเกิดอุบัติเหตุรถคว่ำใส่ไว้ในรถแล้วรถคว่ำ
คือไม่ได้ใส่เคสด้วยใช่ไหมครับหรือว่าใส่เคส
เป็นแค่ซอง
ซอง
ธรรมดา
soft case โอ้โห เจ็บปวดมากเลยครับ
<laughs> ก็ฝาก shop เล็กๆไว้ด้วยนะครับต่างจังหวัดอยู่ที่หัวหินครับกีตาร์ท่านใดมีปัญหาเอาเข้ามาเช็คได้เลยนะครับยินดีต้อนรับทุกเวลาทุกคนครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งการซ่อมและ set up ลูกค้านำกีตาร์มาให้เปลี่ยนสาย set up ทำความสะอาดแล้วก็เช็ควงจรต่างๆ
อย่างตัวนี้มีปัญหาอะไรไหมครับตอนลูกค้านำเข้ามาครับพี่กุ๊ก
ตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่อง intonation เสียงไม่ตรง
อ๋อ intonation เสียง
แล้วก็ วงจรมีปัญหานิดหน่อย
วงจรมีปัญหา
ครับแล้วก็ทั่วไปก็ทำความสะอาด fret อะไรพวกนี้ครับปกติ
ครับแล้วอย่างวงจรมีปัญหามันมีปัญหาอะไรครับพี่กุ๊ก
ส่วนมากจะเป็นที่พวก pot volume ประมาณนี้มันจะคอกแคกคอกแคกคอกแคก
โอ้
สัญญาณเสียงจีรบกวน
สัญญาณเสียงจีตัวนี้ก็จะเป็น
แล้วก็
Fender Telecaster นะครับ
Fender ครับผม
อันนี้งานอะไรครับเม็กซิโกหรือว่า
เม็กซิโกครับตัวนี้
อ๋อตัวนี้เม็กซิโกก็มาแก้ไขงานนะครับอ๋อนี่น่าจะเป็นปีเก่าน่าดูเลย
ใช่ครับ
อย่างนี้ทิ้งไว้ประมาณกี่วันครับพี่กุ๊กงานประมาณนี้
อันนี้ก็1วันก็รับงานกลับได้แล้วครับ
หรือบางงานก็สามารถอยู่รอรับได้เลย
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้เป็นสถานที่โต๊ะทำงานหลักของพี่กุ๊กเลยนะโอ้โห
อาจจะรกๆหน่อย
ครับจะเห็นว่าพี่กุ๊กครับแปรงสีฟันเยอะมากเลยครับ
<laughs> อันนี้เอาไว้นี่ครับ ทำความสะอาดพวกนี้พวกซอกต่างๆใช้ได้ดี
อืม อืม
<laughs> สบายครับผม
พี่กุ๊กครับอันนี้ทำไมตะไบมันเยอะจังเนี่ย
อ๋อ
เยอะมากเลย
เอาไว้แต่งร่อง nut ครับของแต่ละเบอร์ของสาย
อ๋อในการแต่งร่องนัดแต่ละสายมันจะใช้ไม่เหมือนกัน
ใช่ครับเนี่ยแบบนี้ครับ อันนี้ยังสาย6ก็จะเป็นเบอร์ใหญ่ๆหน่อยเนี่ยประมาณนี้
อืม
ส่วนไอ้ชิ้นเล็กๆก็ไล่ไปตามสายเลยครับสาย1ก็ประมาณนี้ นี่แหละครับมันถึงมีขนาดหลายเบอร์
ผมไม่ค่อยรู้เรื่องอุปกรณ์แต่ว่าผมใช้วิธีของพี่หมูคาไลเขาใช้สายกีตาร์ถูเลย
อ๋อ นี่เทคนิคผมก็ใช้ครับบางทีเนี่ยประมาณนี้
<laughs> ใช่ครับ
<laughs> เนี่ยครับ
แต่อันนี้ก็มาตรฐานเลยนะถ้าเป็นแบบอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับใช่ครับอันนี้เอาเหมาะสำหรับขึ้นรูปใหม่ขึ้นรูปนัดอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
แล้วนี่ผมเห็นข้างบนนี่คอกีตาร์แบบ
อ๋อ
เยอะเลยอ่ะอันนี้ขายหรือเปล่าครับพี่กุ๊กหรือยังไง
อันนี้ของลูกค้าครับ
อ๋อของลูกค้า
ส่งมาทำเฟดมั่งแล้วก็
อ๋องานทำ fret นะครับ
ครับแล้วก็เป็นอะไร
อันนี้เป็นงานทำ fret คือพี่กุ๊กรับทำ fret ด้วย refret ด้วย
refret level fret ด้วย
level fret ด้วยนะครับ
ครับ
ครบวงจรนะฮะอุปกรณ์นะครับนี่นะครับเยอะแยะมากเลยนะฮะนี่ ประแจหลายเบอร์นะครับหลายรูปแบบนะครับโอ้โหมีมีดเอาไว้ทำอะไรครับพี่กุ๊กนี่
อ่า
แบบเหมือนแบบเล่นของเลยเปล่าครับเนี่ย
ป้องกันภัย
อ๋ออันนี้ใช้ในงานซ่อมด้วยเหรอครับพี่กุ๊ก
<laughs> ใช้ครับพวก
อ๋อนี่ผมไม่รู้เลยฮะเนี่ย
เอาไว้เหลา พวกลิ่มไม้เหลาอะไรพวกนี้ครับ
อันนี้รู้สึกจะเป็นที่วัดคอสเกลคออะไรสักอย่างหนึ่งอ๋อประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็ข้างบนก็เป็น
ใช่ครับวัดคอเกี่ยวคอ ครับ พวกน้ำยาต่างๆ
น้ำยา ต่างๆนะครับคือครบวงจรนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่ทำงานประจำของพี่กุ๊กกีตาร์หมาแทะนะครับทุกคนเยอะแวะเวียนเข้ามารับชมได้นะครับ
<laughs> ครับ